งานกันค่ะทางภาคเอกชนจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพค่ะ Movenpick Rajavej Charity Run 2026 สมทบทุนสนับสนุนเจ้าหน้าที่ดับไฟป่านั่นเองค่ะ ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ นายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดกิจกรรม วิ่งเพื่อสุขภาพและการกุศล Movenpick x Rajavej Charity Run 2026 โดยมีนายสัตวัฒน์จันแดง รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชเวชเชียงใหม่ นำนักวิ่งกว่า 500 คนร่วมกิจกรรม โดยก่อนปล่อยตัวนักวิ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้มอบเงินสมทบทุน 100,000 บาท จากการจัดกิจกรรมครั้งนี้ให้แก่นายกฤษยามคงสตรี ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 เชียงใหม่ เพื่อใช้ในการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ในการดับไฟป่า
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าปัญหาไฟป่าและหมอกควันเป็นปัญหาที่ทางจังหวัดให้ความสำคัญและต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วน ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นการสะท้อนความร่วมมือจากภาคเอกชนและประชาชนที่ต้องการช่วยเหลือสมทบทุนในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน PM 2.5 ให้ได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน
สำหรับกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ โรงแรมเมอร์เวนพิกสุริวงศ์เชียงใหม่ร่วมกับโรงพยาบาลราชเวชเชียงใหม่ จัดขึ้นเพื่อสร้างเสริมสุขภาพของผู้เข้าร่วมกิจกรรม และสมทบทุนในการแก้ปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ของจังหวัดเชียงใหม่ โดยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 เพื่อช่วยสมทบทุนในการดูแลเจ้าหน้าที่ดับไฟป่า ทั้งการจัดซื้อสิ่งของจำเป็นข้าวสารอาหารแห้ง ให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ดับไฟป่า โดยแบ่งการวิ่งออกเป็น 3 ระยะคือ 12 กิโลเมตร 6 กิโลเมตร และ 3.5 กิโลเมตร รวมถึงมีการวิ่งแบบ Family Run และ Fancy Run อีกด้วยค่ะ